สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองกันค่ะ ร่วมร้อง ร่วมเล่น เพลงเป็ดอาบน้ำ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา นักเรียนคะ สังเกตไหมคะว่ามีคำไหนบ้างที่ออกเสียงคล้ายๆกัน
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำคล้องจองคืออะไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ตัวสะกดต้องอยู่ในสระ และมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีทั้งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์และคำคล้องจองสองพยางค์ เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ ปู หนู หมู ดู หู กิน ดิน บิน หิน ถิ่น เที่ยว เกี่ยว เบี้ยว เขี้ยว เลี้ยว จบ กบ พบ รบ อบ ขาด วาด ถาด พาด ราด เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะ เช่น นกน้อย ลอยล่อง ช้างใหญ่ ในป่า ไร้ทุกข์ สุขใจ พืชผัก ฟักทอง ของสวน ชวนกิน
เรามารู้จักคำคล้องจองกันค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ใช้สระเดียวกันรับกัน เช่น ตา ขา มี สี น้ำใส ไหลเย็น ตาจะคล้องจองกับขา เพราะใช้สระเดียวกันนะคะ มีคล้องจองกับสี เพราะใช้สระอีเหมือนกันค่ะ และคำว่าใส จะคล้องจองกับคำว่าไหลนะคะ เพราะใช้สระไอเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ คำคล้องจองที่พบในโรงเรียนของเรา เช่น เจอ เธอ ใช้เสียงสระเออค่ะ ได้ ไป ใช้เสียงสระไอค่ะ ว่า มา ใช้เสียงสระอาค่ะ และเช้ากับเข้า ใช้เสียงสระเอาค่ะ ต่อไปนะคะ เกมจับคู่คล้องจอง สนใจ ช้า เรา สี บัว เขา มี บัว แล้วก็น้า ใยดี เอ สนใจ สนใจจะคล้องจองกับคำไหนคะนักเรียน ช่วยคุณครูหาเลยค่ะ สนใจกับ อ่า คุณครูหาให้เลย สนใจ ใยดี ช้ากับน้า เรากับเขา สีกับมี แล้วก็วัวกับบัว สังเกตไหมคะว่าจะใช้สระเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปหาคำคล้องจอง หาคำคล้องจอง คุณครูจะมีคำว่าโต คำว่าพ่อ แล้วก็คำว่าปีนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูหาคำคล้องจองกันค่ะ โต ไก่ โถ ให้ คำว่าโต จะคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำว่าโต จะคล้องจองกับคำว่าโถค่ะ และคำว่าพ่อล่ะคะ จะคล้องจองกับคำว่าอะไร มีคอ มีชื่อ แล้วก็มีเพื่อค่ะ คล้องจองกับคำว่าอะไรนะคะ คล้องจองกับคำว่าคอค่ะ เพราะใช้สระอเหมือนกัน และสุดท้ายคำว่าปี จะคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ มี ติ เมื่อ แล้วก็ที่ค่ะ เก่งมากค่ะ คำว่าปี จะคล้องจองกับคำว่าที่นะคะ ต่อไปค่ะ มีคำว่าค่ำ คำว่าแกะ แล้วก็คำว่าซื่อ คำว่าค่ำคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ มีเข้า เผา แล้วก็ทำค่ะ คล้องจองกับคำว่า คล้องจองกับคำว่าทำ เก่งมากค่ะ และต่อไปคำว่าแกะนะคะ จะคล้องจองกับคำว่าอะไรนะ มีคำว่าแม่ มีคำว่าแพะ แล้วก็มีคำว่าเก่าค่ะ คล้องจองกับคำว่า ถูกต้องค่ะ แกะคล้องจองกับคำว่าแพะนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าซื่อ จะคล้องจองกับคำว่าอะไรนะ มีคำว่าคือ คำว่าพ่อ แล้วก็คำว่าสีค่ะ คล้องจองกับคำว่าคือ เก่งมากค่ะ ต่อไปโยงเส้นสัมผัสนะคะ เห็นไหมคะ โยงเส้นสัมผัสอย่างเช่น คำว่าน้ำชา กาแฟ คำว่าชา กับคำว่ากา จะคล้องจองกัน เพราะใช้สระอาเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่าดีกับคำว่าอี คล้องจองกันเพราะอะไรคะ เก่งมากค่ะ เพราะใช้สระอีเหมือนกัน ต่อไปคำว่ากำไรกับใจดำค่ะ นักเรียนมาโยงเส้นกันดีกว่าค่ะ ว่าคำไหนจะสัมผัสกัน คือคำว่าไรกับคำว่าใจนะคะ เพราะใช้สระไอเหมือนกันค่ะ ต่อไป ลูกหมา ตาโต เอ๊ะ คำไหนนะที่สัมผัสกัน คำว่าหมากับคำว่าตาค่ะ เพราะว่าใช้สระอาเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ตะปูกับดูขำ ปูกับดูนะคะ เพราะว่าใช้สระอูเหมือนกัน และสุดท้ายระบำกับรำฟ้อน แน่นอนค่ะ ต้องเป็นคำว่าบำกับคำว่ารำ เพราะใช้สระอาเหมือนกันนั่นเอง สรุปความรู้นะคะ คำคล้องจองคือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน หรือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน และมีตัวสะกดเดียวกันค่ะ คำคล้องจองทำให้เกิดความไพเราะของเสียงมากขึ้น นิยมนำมาใช้แต่งเป็นบทร้อยกลอง แล้วพบกันใหม่ช่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ